อ่า
เจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านหรือว่าที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็มีโอกาสได้มาติดตาม ได้มาติดตาม ผลงานของ ที่มีฝีมือเกี่ยวกับเรื่อง เจียระไนเพชรพลอย ต่างหินแม่น้ำโขง วันนี้เรามาดูสถานที่แล้วก็มาติดตามชีวิตถึงท่านได้มา มาอยู่ตรงนี้ในปัจจุบันนี้อันดับแรกให้ให้ ได้แนะนำตัวก่อนอ่า
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมในช่องของพระอาจารย์
อ่า อ่า
ผมไคศรีทิพวัจนาครับ อดีตช่างเจรนาพลอยอ่าซึ่งเดินทาง กลับมาอยู่บ้านเกิดเดิมทีนั้น ก็เจียรนาอยู่กรุงเทพนะครับ บังเอิญว่า กลับมาอยู่บ้านก็เลย ได้มาเจอหินอ่าภูทรจะเรียกว่าหินภูทรแล้วกันครับ หินภูทรก็คือหินแม่น้ำโขง อ่าหินออบซิเดียนหินต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่สะเก็ดดาวเช่นสะเก็ดดาวอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ ก็ เริ่มมีคนรู้จัก ก็พอดีพระอาจารย์ท่านเดินทางมารู้จักก็เลยมา ถ่ายทำรายการลงช่อง YouTube ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนี่เลยครับ สำหรับคำถาม มีใครมีข้อสงสัยอะไรก็ฝากถามพระอาจารย์ได้เดี๋ยววันหลังพระอาจารย์จะตอบให้ เบื้องต้นก็คร่าวเดี๋ยวจะอาจารย์จะถามเป็นส่วนการส่วนตัวก่อนครับเชิญอาจารย์ครับ
เออ ไอ ก่อนที่จะขึ้นมานี่ไปทำงานอยู่ที่ เอ่อเป็นช่างเจียระไนอยู่ที่อยู่อยู่ที่ไหนอยู่ที่จังหวัดอะไร
อยู่ที่กรุงเทพครับอาจารย์ครับ
อยู่ที่กรุงเทพ อ่าเป็นบริษัทอะไรบอกได้ไหมเลย
เป็น ไม่ใช่บริษัทก็เป็น
อ่า
ของบุคคล
อ๋อเป็นส่วนบุคคลเจียระไนอยู่กี่ปีทางโน้น
ครับ อายุงานจากก่อนที่จะมาเดินทางกลับมาบ้านในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ช่วงนั้นก็ เกือบยี่สิบปีแล้วครับตั้งแต่คือทำตั้งแต่อายุสิบแปดปี
โอ้ โอ้ทำตั้งแต่อายุสิบแปดปีอยู่ที่นั่นเกือบยี่สิบปี
ครับ
ถึงได้ขึ้นมานี่
ใช่ครับ
มานี่ได้มานี่ได้กี่ปีแล้วกลับมาบ้านกลับมา
ก็สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อ๋อมาแต่ปีสี่สาม
ครับ
ปีสี่สาม
ก็ยี่สิบปีเหมือนกันครับ
อ่าสำหรับอาตมาได้มาเจอกับ เอ่อช่างศรีไพรนี่ก็เป็นเวลาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วก่อนโควิดเนาะ
ครับใช่ใช่
ก่อนโควิดแล้วมาติดโควิดอีก สองสาม ปี
ครับ
ก่อนโควิดอีกมาที่มารู้จักกับช่างศรีไพรประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะแต่ไม่ได้ถ่ายทำรายการแต่ก่อนไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ทำทำช่อง YouTube วันนี้ก็เราก็จะเข้าไปดูอ่าที่ ที่เครื่องที่ข้างในอยู่สักหน่อยอ่า
อ่ะ
เข้าไปดูข้างในสักหน่อย
เชิญครับ
อ่าที่
เอา
อ่า
คร่าวๆเลยครับ
เอาคร่าวๆเอาคร่าวๆกันแล้วครับมาทางอ่า เอาตัวไหนก่อน
เอาตัวที่เริ่มต้นเลยครับ
อ่าตัวเบื้องต้น
จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ดูนะครับ
เบื้องต้น
ยกตัวอย่างเราได้หินมาหนึ่งชิ้นนะครับ
อืม
อ่าที่เป็นใกล้ๆหน่อยครับ
อ่า มาใกล้ๆ
อ่ามันก็จะมีโจทย์ว่าลูกค้าบอกว่าต้องการทรงอะไร
อ่า อ่า
เราก็ต้องมาตัด
มาตัดซิก่อน
อ่าด้วยใบเลื่อย ใบเลื่อยพิเศษที่ต้องที่สามารถตัด หินได้ก็คือใบเลื่อยพวกนี้จะเป็นเหล็กธรรมดาแต่เขาจะเคลือบเพชร
อ่า
ใบแล้วก็จากนั้นพอได้รูปทรงคร่าวๆแล้วก็
อืม
เราก็มาขึ้นขึ้นรูปด้วยการโกนครับ
ขึ้นรูป
ตัวนี้ก็จะเป็นหินเพชร
เป็นหินเพชร
อ่าพอได้รูปที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราก็ต้องไปข้างในครับข้างในก็จะเป็น
อ่าเข้ามาข้างใน
ขึ้น อ่าขึ้นเงาทีนี้
อันนี้เครื่องข้างใน
อ่าเชิญครับ
โอ้มีแมวแมวสามสีน่ารักมากเลย
อ่าถ้าเป็น
โอ้แมวสามสี
มาซูมตรงนี้ครับถ้ามันเป็นหลังเบี้ยนะครับ หลังเบี้ยเราก็ต้องมาขัดคร่าวๆละเอียด อ่าเสร็จแล้วมาขึ้นขัดเงาด้วย น้ำยาผงเพชรอ่าที่ละเอียด อ่าก็ขัดไปเรื่อยถ้ามันถ้ามันถ้าร้อนมากอย่าฝืน เพราะว่าความร้อนจะทำให้ให้อัญมณีแตก
อืม
จากการขัด
เออ
อ่าอันนี้สำหรับหลังเบี้ยนะครับ งานเกลี้ยงธรรมดาถ้าเป็นเหลี่ยม
อ่า
ถ้าเป็นเหลี่ยมเราก็ต้องติดทวนนะครับใช้ คือเอาอ่าพลอยที่เราโกนไว้ติด ด้วยชแลก อ่าพอมันติดแล้วเราก็มาตัดเหลี่ยมตัดเหลี่ยมนำด้วย จานทองแดงนะครับซึ่งก็อัดเพชรเหมือนเดิม อัดเพชรเพื่อจะให้มันคม อ่าพอเป็นเหลี่ยมแล้วทีนี้เราก็จะมาขึ้นเงาด้วยสุดท้ายครับทั้งนี้เลยครับ
อ่าอันนี้มาขึ้นเงาแล้วเดี๋ยวนี้มาขึ้นเงาแล้ว
อ่า
อันนี้มาขึ้นเงา
ครับ ขึ้นเงาด้วยจานเจรไนตัวนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
โอ้แล้วไงเรียกแล้วไง
อ่า ตัวนี้
อ่า
ก็จากนั้นก็มันจะมีด้านหน้าด้านหลังเราทำด้านหลังเสร็จแล้วก็กลับมาด้านหน้าเจียอีกทีนึง
อ่า
อ่าแล้วก็พอเสร็จแล้วก็เราก็ต้องแกะอัญมณีที่เราเจีย
อืม
เสร็จแล้วไปแช่ด้วยน้ำโซดาไฟเพื่อชะแลกที่มัน
อ่า
ก็ทำความสะอาดส่งลูกค้าได้ครับขั้นตอนสุดท้าย
เออ ตอนนี้ก็ทำมีไว้แล้วอยู่ที่นี่ก็มีจำ
ก็ถ้ามี ก็มีขึ้นตัวเรือนครับ
ตอนนี้ก็มี มีขึ้นตัวเรือนมีจำหน่ายด้วยแล้วอยู่ที่
อ่ามาดูมาชม
อยู่ที่บ้านก็เนี่ย
สำหรับขึ้นตัวเรือนนะแป๊บนึงเปิดไฟให้ครับ
เปิดอ่า
จะได้เห็นชัดๆอ่า
อ่าอันนี้
อา
มีขึ้นเป็นตั่วเรือนได้
อันนี้คือ เอาอัญมณีภูธรของนครพนมก่อนนะครับ
อ่าเรียกอัญมณีภูธรเมือง
นี่คือ
นครพนม
หินแม่น้ำโขงนะครับ
โอ้สวยมากเลย
ครับ สำหรับเจียแล้วขึ้นตัวเรือนนะครับนี่ ก็ จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับหินนครหิน หินแม่น้ำโขงหรือจะเรียกว่าปัทวีธาตุก็ได้ถ้าถ้าผ่านการปลุกเสกแล้ว นะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านไม่ผ่านการปลุกเสกก็หินแม่น้ำโขงธรรมดาก็มาเจียในเป็นอัญมณี
แม่
ครับผม ก็ นี่แหละครับ ที่มาก็คือเป็นเป็นเดิมทีก็เป็นหิน หินเชี่ยวหนุมานนะครับ
ครับ
หินเชี่ยวหนุมานพอถูกน้ำชะจากภูเขากิ้งมามันก็เลยกลม
นี่ไง
อันนี้คือวัด
อันนี้คือเดิมเดิมทีเป็นเป็นอย่างนี้เดิมทีเป็น อ่าลงมาเขาบอกจากภูเขาใช่ไหมทางในช่างครับว่า เดิมทีเดิมทีเป็นเป็นแค่วหนุมานอย่างนี้เอ่อเกิด เอ่อน้ำท่วม ภูเขาหรือว่าภูเขาถล่มเซาะลงมาแม่น้ำโขงกิ้งลงมาหลายหลายพันหลายหมื่นปีก็เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลย อ่าเป็นหินแม่น้ำโขงหินแม่น้ำโขงไม่ใช่หินไม่ใช่หินแม่น้ำโขงช่างบอกว่าเกิดจากนี่แหละเกิดจาก
เขี้ยวหนุมานครับ
เกิดจากแค่วหนุมานตัวไหนที่มันอ่อนหน่อยก็ละลายไปหมดเลย
ครับผม
ที่เหลือเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าเป็นตัวที่แข็งแข็ง อ่า
ที่ผ่านที่ที่ใหญ่แล้วก็
เออ
ผ่านการขัดเกลาจากธรรมชาติลงเหลือมา
อันนี้คือ คือช่างเล่าให้ฟังใช่ไหมถูกต้องไหมเมื่อกี้นี่ช่างเล่าอย่างนี้ให้ฟัง
ถูกต้องครับอาจารย์
ถูกต้องเนาะนั่นแหละ
ทีนี้อีกชนิดหนึ่ง อันนี้จะมีทั่วไป
เออ
ในจังหวัดนครพนมซึ่งเกิดจาก อุกกาบาตตกที่เมืองนองนะครับ
อ๋อ
ที่เมืองนองปัจจุบันก็คือสวรรณเขตของลาว แล้วสะเก็ดมันจะกระเด็นไปทั่วภาคอีสาน นะครับมันก็จะนครพนมก็มี
อ๋อ
ก็คือสะเก็ดดาวครับ
สวยเนาะ สะเก็ดดาว
เจียแล้วก็ เหมือนกับนินแต่แต่ว่าจะจะส่วนของที่มันบางเนี่ยมันจะ
อ่า
ไฟส่องทะลุนะครับสะเก็ดดาว อันนี้คือผิวผิว ผิวธรรมชาติที่มีอยู่ อีกด้านหนึ่งผมเจียในเพื่อจะเป็นตัวอย่าง พอเจียในแล้วจะเป็นแบบนี้ก็เลย ชิ้นนี้ก็เลยมีทั้งด้าน ดิบและด้านเจียในครับ อ่านี่แหละครับฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของอาจารย์ด้วยนะครับ
เออ เออ
ซึ่ง อ่า อี พี ต่อไปนะครับ ก็จะได้อาจารย์ก็จะได้มา ถ่ายทำแบบเจียในเป็นขั้นตอนเลยครับ ฝากกดติดตามแล้วก็จะได้รู้ว่า หรือใครมีคำถามอะไรก็ถามพระอาจารย์ได้นะครับ
เออ เอา ตอนนี้ก็ รู้สึกมันจะ อยู่ด้าน background ด้านหลังมันจะ
สะท้อนแสงเนาะ
สะท้อนแล้วมันใบหน้ามืดอะไรแบบเออออกมาทางนี้เข้ามาทาง เออมาทางนี้ก่อน หันมาทางนี้มาลา ทุกคน
ครับ
เอากล้องเข้ามาทางในนี้ นี่เห็น เออนี่เป็น เราเรียกว่า โรงงาน อ่าย่อมย่อมเล็กๆประจำชุมชน
อ่าครับเป็น
ก็ต้องการ อ่าลูกหลานต้องการลูกหลานมาศึกษาเล่าเรียน อ่ามาศึกษาเล่าเรียนฟรีหรือจ้างนี่
ก็ ถ้ามา ก็ฟรีก็ได้ท่านต้องมีใจอดทนนะครับคือ
อ่า
แรกๆนี่มันจะไม่มีไม่มีรายได้นะครับ
อ่าแรกๆไม่มีรายได้
อ่าแล้วก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผ่านการคัดกรองด้วยในตัว
อ่า
ว่าบุคคลคนนั้นจะมีความเพียรได้ไหม
อ่า
อ่า
เคยมีลูกหลานมา มาอยู่มาศึกษามามาฝึก
มีครับมีเรื่อยๆแต่
เคยมีแต่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับ
อ่า ถ้าถ้าอยากจะมา อยากจะมาเรียนกับนายช่างนี่มีต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างหรือหรือไม่มีหรือยังไง
อ่า ไม่มีเลยครับค่าใช้จ่ายก็คือ
ไม่มี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ช่วยช่วยพูดง่ายๆว่าเป็นผู้ช่วยของช่างเอง
อ่าเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยช่างก่อน
อ่าแต่ไม่มีรายได้
อ่ายังไม่มีรายได้
อ่ากินก็กินข้าวกินฟรีอยู่ฟรีด้วยกันนี่แหละ
อ่า กินอยู่กับกินอยู่กับช่างแต่มันยังไม่มีรายได้ให้กินฟรีอยู่ฟรีแต่ยังไม่มีรายได้
ครับ อ่า อ่า อ่าในช่วงชั่วคราว
จะมีรายได้ตอนไหน
ตอนที่ช่างบอกว่าผ่านแล้ว
อ่า
สามารถรับงานได้แล้ว
อ่าฮะ
ช่างก็จะแบ่งงานให้ทำแล้วก็แบ่งรายได้ที่
เออ
ที่รับงานมานี่ให้
เออ
ให้คนที่ฝึก
เออ สำหรับสำหรับนายช่างนี่ก็สามารถตรวจได้ทุกตั้งแต่เพชรตั้งแต่อ่าเอ่ออะไรควอตเคิร์ดอะไรต่างๆได้หมดใช่ไหมช่างเนี่ยเพราะว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง
ได้หมดครับ อ่า
ด้านนี้มาหลายปีแล้วก็คงไม่มีปัญหา
ครับผม ครับ
แล้วก็คงแล้วก็ทำกับมือด้วยทั้งตรวจกับมือด้วย
ครับ
อ่าถ้าตรวจอย่างเดียวไม่ได้ทำกับมือนี่ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
นะครับเป็น
อันนี้ทั้งทั้งตรวจด้วยแล้วก็ทั้งทำกับมือแล้วก็ผ่าน ผ่านเพชรผ่านพลอยมาไม่รู้กี่ชิ้นแล้วนับไม่ถ้วนแล้วเนาะ
ครับผม อ่าใช่
ก็คงจะไม่มีปัญหา
ครับ
เอาวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวค่อยติดตามรายละเอียดอีก <coughs> คราวหน้าต่อไปนะวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนสาธุ
สวัสดีครับ